เฮ้ยเกมไม่งั้นกลับนะ
ยังเหลืออยู่
ไม่ซื้อหมอนดีกว่าเหรอหมอนธรรมดาหมอนธรรมดาอยู่
ถือให้หน่อย
เราซื้อหมอนธรรมดาดีกว่าไหม
ถือให้หน่อย
ฟิกเกอร์
ซื้อดาบว่าดาบดาบ วันหลังบอกเลยเตรียมเงินมาซื้อคอสเพลย์อะ
ซื้อ figure ดีไหม
เตรียมเงินมาคอสเพลย์ได้เลยอะ
การ เองเองห้าวเราหน่อยดิการ
ฮะ
ซื้อเลย
ซื้อเลย
พี่ห้าวเราหน่อย
ซื้อเลยซื้อเลย
ซื้อเลย
เอ้ยขอโทษครับ
ประกาศ
การฝากถือหน่อยเขาถือขวดน้ำอ่ะ เดี๋ยวมันตกนะ
ซื้อเถอะเราซื้อละ
ก็คือกลับมาอีกแล้วลาเดอร์อีกรอบหนึ่งนะไม่ใช่อะไร
โอเคอยู่
ถามเขาว่ามีเขามี figure อะไรบ้าง
มีทุกอย่างครับ มีทุกอย่าง นั่นแหละ
โอ้โห
เฮ้ยดาบดาบกี่บาทละกัน
ไวฟูเต็มเลย
ไหน ตัวอะไรอ่ะไม่เห็นรู้จักเลย
คุโรมิ
อันนี้ใบฟูเหรอ
ใส่ไวฟูแล้ว
เราดูก่อนว่าเขา
นี่ด้วย นี่
เอ๊ะอันนี้ของนี้คนเดียวกันไม่ใช่เหรอ
มันไม่ค่อยคนเดียวกันมาคนละร่างร่างเดียวกัน แต่คนวิญญาณคนละเวียน
ฉันเอาเอาร่างฉันคืนมาแหละแหละอะไรไม่รู้
แล้วแล้ว
แต่มันไม่ไม่ใช่ของ official นะ
ก็
ดาบอันนี้กี่บาท
ดาบเล็กนะ
ห้าร้อยเก้าสิบ
ซื้อดาบใหญ่ดีกว่า
ให้เดา
ว้าวอินโนสเกะคุง
โอ้ยแมว ชุดเมดเหรอ นี่ดาบเล็ก อาร์คไนท์นี่ ใช่ไหมอาร์คไนท์ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะหน้าตามันคุ้นๆ โฆษณามันชอบขึ้นอาร์คไนท์
อานาโกคุง ใช่ไหมปากกา
ฝากถามเลยว่า figure มูลค่ามากสุดได้เท่าไหร่
อ่าฮะ
ฝากเขาฝากถามเขาหน่อยว่า figure ที่ราคามากที่สุดที่สามารถได้ในกล่องนี้ได้เท่าไหร่ ถามหน่อยได้ไหมเพราะเราเพราะเราเพราะเราถามเขาเยอะแล้ว
ทำไมต้องถามอะ
ของพี่กองใช่ไหม พี่ก็ฝาก
เออ
นะ
ก็ได้แต่ว่าเขาถือกล้องอยู่
ฮะ
ฝากกล้องหน่อยฝากอีกแล้วเหรอ
นี่นะฮะในร้านก็จะมีอะไรบลาบลา อ่าส่วนใครที่ชอบ Arknights ก็ <laughs> มีก็ Arknights ถ้าเป็นช่วงนี้นิยม Arknights กันมากเลยนะฮะ
ซื้อนี้ไหม
นี่มาถามว่าได้ของครบยัง
ครบแล้วไม่ใช่มีมาแม่ครับ
อ๋อแม่เหรอ นี่นะฮะก็มีของมากมาย
ฝากถามหน่อยกัน
มีเฟดด้วยนะเพื่อนอยากได้เฟดมีมี อยากได้หมวกโจทาโร่ก็มีนะ ที่นี่เราพูดอะไรอยู่เนี่ยน่ากลัวมากเลยกัน
มีพูดอะไรบ้าง
เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าคนใส่อ่ะ
กัน ไม่เข้ามาเฮ้ยหมวกอา
เขาบอกให้ออกไปข้างนอก
อานอสก็มี ไปเอาอุ้งงูแมน
เพราะว่าเราบังร้าน <laughs> บังบังคนอื่นอยู่ไหมคะ
เอาไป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 มาคิดไม่ออก
ไป ออก คิดแต่ไม่ถึง โอ้ย อ้าวเกมการไปไหนเนี่ย โอ้ยเกมการ เกมอะ เกมไปไหนอะ เกมไปไหนอะเอาเหรอ เกมยังถามอีกเหรอ
เกมเดินป้ายยาอยู่เกมจะป้ายยาเกมจะโดนป้ายยาแล้ว
ซื้อเลยก็บอกเลยให้ซื้อเลย ใช่ไหม ซื้อแล้ว
โอ้โหยูเอาลาโจโจ เกมซื้อแล้วโดนป้ายยาสำเร็จ
เย
ซื้อพอ้โจโจ้นี่แหละ ไม่คือถึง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 แม้เราจะได้แค่โจโจ้เราก็ภูมิใจแล้ว
ไป
แค่นั้นแหละ
อ่ะไป
ดีว่ะ
ไปสุ่มเลยไหมสุ่มตรงไหน
ไปเปิดเลย
อยากรู้ว่าเกม
มันมีที่นั่งอยู่ที่มันใหญ่ๆอ่ะ
ไหน
ตรงไหนไม่รู้อะจำจำได้ไหม
ที่นั่งใหญ่ๆอ๋อ
เขาบอกว่าเขาอยากนั่ง
ใจเราไม่คิดว่าเกลือเพราะว่าอะไรโจโจ้เราเว้ย โจโจ้โจโจ้แค่มูลค่าโจโจ้ก็โจโจ้แล้ว
เออ ถ้าเปิดห้ามบ่นนะถ้าเปิดแล้วห้ามบ่นนะ ได้แต่ละห้ามบ่นนะเกม
ไม่ถ้าไม่บ่นอ่ะแต่ถ้าเองอ่ะถ้าได้อะไร อย่างน้อยเราก็มีอะไรทุกอย่างแล้วเว้ยที่เราซื้ออ่ะ เปิดดีก็จะ เปิดตอนไหนดีอ่ะเปิดตอนไหน
เปิดตอนนี้เลยหาที่นั่งแล้วก็เปิด
ไม่เผื่อทุกคนจะมองว่าเราเหมือนมีของโจโจ้เว้ย
เทว่ากาเกมพูดผิด
เนี่ยการเหรอ
นี่ไงการการเก่งมากเลยการจำได้ไงวะ
ตรงนี้ป่ะ
ใช่ที่เขาบอกอยากให้มานั่ง
รอนั่งเลยป่ะนั่งเปิดแล้ว
นั่งไหน
นั่งไหนนั่งมุมนี้
ใช่ นั่งกัน
นั่งไหนอ่ะ
เปิดยังไง
นั่งได้ นั่งไหนล่ะ
ไม่จะนั่งไหนล่ะ
เฮ้ยเช็คอินกัน
ไปเช็คอินปะล่ะ แต่ว่าต้องถ่ายรูปเซลฟี่แล้วก็ต้องอะไรหนังสือสองเล่มนะ
การทำดิเขาที่จะทำ
โอ้
ทำไหมล่ะ
ลานอ่านฝากมังกร เราดองอะไรไว้ก็มาอ่านตรงนี้แหละ